หล่อมากๆเลยพี่เกรท วรินทรอัพรูปลง IG ซึ่งโพสต์นี้ของหนุ่มเกรทเนี่ยใส่เสื้อเป็นเสื้อบอลและกางเกงยีน แถมยังใส่แว่นด้วย คือเราต้องอ่านคอมเมนต์มาเนี่ยส่วนตัวแล้วนะสะดุดอยู่คอมเมนต์หนึ่งเขาคอมเมนต์เอาไว้ว่า บอลอาจจะชนะนะคะ แต่พี่ชนะเสมอเลย คนอะไรหล่อได้ทุกชุดทุกลุคทุกเวลาเลยค่ะ นอกจากนั้นนะครับยังมีคอมเมนต์อีกมากมายเลยจ้า คือไม่ขออ่านนะเพราะว่ามีแต่คำคมเต็มไปหมดเลย ไม่พูดถึงเรื่องการแต่งตัวของหนุ่มเกรท วรินทรไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าลุคนี้ของหนุ่มเกรทเนี่ยเรียกได้ว่าหล่อเท่ชายแท้สุดๆเลย เพราะว่าด้านบนนะครับหนุ่มเกรท วรินทรใส่เสื้อทีมฟุตบอล ที่หนุ่มเกรทเนี่ยน่าจะชื่นชอบเป็นพิเศษ ส่วนด้านล่างนะครับก็เป็นกางเกงยีนนั่นแหละจ้ะก็เอาเป็นว่าโพสต์นี้ของหนุ่มเกรท วรินทรหนุ่มหล่อหน้าไทยคนนี้เนี่ยพี่ชายแท้คนนี้เนี่ยหล่อเท่โดนใจมากๆเลยพี่บาย